แล้วเป็นนั่นแหละ แหม่มข้าวร้อยนี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยเหยียดแหม่มใครมา
โอ้โห นี่นะ
กูว่ากูเอาถอดเสื้อก่อนแล้วนะ
ผมรอรอรออยู่นะพี่นะ
โอ้ย
กูก่อนมึง
มึงถอดเสื้อก่อนใจเบา
เอา
ไอ เออเป็นนั่นแหละเป็นนั่นแหละ แหม่มข้าวร้อยนี่
ปากเลยนะพี่นะ
โอ้ยโอ้ย
ผมดีชอบจริงชอบจริง
จัด
เยี่ยมละเอียดแหม่มกูก่อน
มึงอย่าเชื่องดังนะ มึงเตี้ยคนเตี้ยคน
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยเหยียดแหม่มใครมา
เฮ้ยใครใครเด้เฮ้ย
เฮ้ย มึงไปเล่ดิ
เฮ้ยมึงมึงจะมารวบรวมอะไรมึงมึงต้องซื้อบัตรคิวก่อนเฮ้ย
เงียบกันนะ
ทำอะไรกันวะน่ะ
เฮ้ยมึงจะทำอะไรอ่ะมึงจะรวบรวมหรือมึงจะยังไงมึงลงมาคุยกับกูก่อนถ้ามึงไม่ไปเฮ้ยเนาะ
ใครมัน
เฮ้ย มันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรมึงอะไร
มึงเจ็ดสองแย้ไม่กล้ามา
ทำอะไรกันวะ
มึง มึงจะรวบรวมด้วยเหรอ
มันเหลือพวกเมีย
มึงอะไรเนี่ย
มันไปเปิดเรือนี่เหลือพวกเมียไป เฮ้ย ไปดิ ไอ้ ไอ้ มึงน่ะกูทายอยู่นะไอ้เบ้อไอ้ควายไป
ไปเลยมึง ไม่ให้แจ้งตำรวจเลยมึง
โอ้ย
ไป เป็นไรบ้างน้อง
พี่พาหนูไปหาตำรวจเลย
ไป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 